ยินดีต้อนรับสู่ Hamilton Girls' High School Hamilton Girls' High School เป็นโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนของรัฐที่ตั้งอยู่ในเมืองใหญ่อันดับสี่ของนิวซีแลนด์ ที่นี่คุณจะได้สัมผัสประสบการณ์เรียนรู้ที่หลากหลาย มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ชมสถานที่อันน่าทึ่ง และสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ผู้หญิงที่ฉลาด คือผู้ที่สามารถกำหนดชะตากรรมของตนเองได้ เรามีนักเรียนมากกว่า เจ็ดสิบ เชื้อชาติ ทำให้โรงเรียนของเราเป็นมากกว่าแค่โรงเรียนท้องถิ่นของนิวซีแลนด์ แต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนโรงเรียนนานาชาติอีกด้วย สิ่งที่หนูชอบที่สุดเกี่ยวกับโรงเรียนนี้ คือผู้คนที่นี่เป็นมิตรและพร้อมช่วยเหลือหนูเสมอเมื่อหนูต้องการความช่วยเหลือ นักเรียนของเรามีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมกีฬา ศิลปะ ดนตรี และวัฒนธรรมที่หลากหลายมากมาย เราภูมิใจในผลการเรียนอันยอดเยี่ยมของนักเรียนที่มีสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโรงเรียนทั่วประเทศ เรามีหลักสูตรการเรียนการสอนมากกว่า หกสิบ วิชาเพื่อให้คุณได้เลือกเรียนตามความสนใจ เรามีครูนานาชาติที่มีประสบการณ์และคอยดูแล สนับสนุนนักเรียนต่างชาติอย่างใกล้ชิด รวมถึงครูประจำวิชา พยาบาล